สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะขอเชิญชวนผู้สนใจทุกท่านเข้าศึกษาบทเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องราชาธิราช ตอนสมิงพระรามอาสา โดยจะเริ่มจากที่มาของบทประพันธ์ราชาธิราชก่อนนะคะ ราชาธิราชมีต้นกำเนิดจากหนังสือพงศาวดารมอญ พงศาวดารคืองานเขียนที่บันทึกเรื่องราวของกษัตริย์ และเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับประเทศชาติ ประเทศไทยก็มีหนังสือพงศาวดารหลายฉบับ เช่น พระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐ เป็นหนังสือที่บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น และพงศาวดารคำให้การชาวกรุงเก่า เป็นหนังสือที่บันทึกเรื่องราวในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ พงศาวดารเป็นเอกสารหลักฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์ แต่ในบางครั้งอาจมีผู้นำเนื้อหามาเรียบเรียงเป็นวรรณคดีได้ เช่น สามก๊ก มาจากส่วนหนึ่งของพงศาวดารจีนนะคะ วรรณคดีราชาธิราช ฉบับที่เราใช้เรียนนี้ แปลขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าพระยาพระคลังหน พระยาอินทรอัครราช พระพิรมรัศมี และพระศรีภูริปรีชาเป็นผู้แปลขึ้นมา โดยลักษณะคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วค่ะ ในหน้าแรกของเล่มบทประพันธ์จะมีข้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงที่มาและจุดประสงค์การประพันธ์ ดังข้อความที่ปรากฏในสไลด์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตรงข้อความที่พิมพ์สีแดงในประโยคที่ว่าแปลกเปลี่ยนกันกับที่ได้ทรงฟังสังเกตไว้แต่ก่อน นั่นหมายความว่า หนังสือราชาธิราชน่าจะเป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้ว มาดูข้อความถัดมา ข้อความที่พิมพ์ด้วยตัวสีแดงนะคะ ด้วยพระราชฤทัยประสงค์จะให้เป็นหิตานุหิตประโยชน์แก่พระบรมราชวงศานุวงศ์ ข้าทูลละอองธุลีพระบาท ผู้น้อย ผู้ใหญ่ ฝ่ายทหาร ฝ่ายพลเรือน นั่นหมายความว่าหนังสือราชาธิราชไม่ได้แปลไว้อ่านเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว แต่แปลเพื่อให้ผู้อ่านได้นำความรู้และข้อคิดมาปรับใช้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากเรื่องราวส่วนใหญ่ของราชาธิราชจะเกี่ยวข้องกับการสู้รบโดยใช้ทั้งฝีมือและสติปัญญา เหมาะสมกับบริบทบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ 1 ซึ่งยังต้องทำสงครามอยู่นั่นเอง ก่อนจะเริ่มเรียนเรื่องราชาธิราช อยากจะให้นักเรียนได้รู้จักกับชนชาติมอญก่อนนะคะ มอญเป็นชนชาติหนึ่ง เดิมเคยตั้งอาณาจักรเป็นของตนเอง อยู่ในพื้นที่ประเทศพม่าปัจจุบัน ต่อมาชนชาติพุกามหรือพม่าได้ขยายอาณาเขตลงมาจากทางตอนเหนือ จึงทำให้มอญและพม่าต้องทำสงครามแย่งชิงพื้นที่กันหลายครั้ง จนกระทั่งพม่าตั้งอาณาจักรได้อย่างสมบูรณ์ กลายเป็นสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในปัจจุบัน โดยสำหรับเรื่องราวราชาธิราชจะเกิดขึ้นในยุคราชวงศ์มอตมะ หงสาวดี ที่พิมพ์ด้วยตัวสีแดงนะคะ เป็นยุคที่สองที่มอญมีอำนาจ ปัจจุบันชาวมอญส่วนหนึ่งยังอาศัยอยู่ในพื้นที่ของประเทศเมียนมา แต่บางส่วนก็อพยพเข้ามาอยู่ในไทยและตั้งถิ่นฐานในหลายพื้นที่ เช่น ที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แต่ถึงอย่างไรชาวมอญก็ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีของตนไว้อย่างเหนียวแน่น วัฒนธรรมมอญที่ไทยรับมาก็อย่างเช่น วงปี่พาทย์มอญนะคะ และอาหารที่ไทยรับมาจากมอญก็ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือข้าวแช่ค่ะ เรื่องราวในราชาธิราชมาจากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ชาวมอญเรียกว่าสงคราม 40 ปี กินเวลาตั้งแต่ช่วงพุทธศักราช 1928 ถึง 1967 ตรงกับช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น สาเหตุแห่งสงครามก็คือพม่าต้องการแผ่ขยายอาณาเขต ผลของสงครามไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นฝ่ายแพ้ชนะอย่างชัดเจน สงครามนี้เป็นการสู้รบระหว่างมอญและพม่า โดยในสมัยนั้นมอญมีกษัตริย์คือพระเจ้าราชาธิราช และมีราชธานีคือกรุงหงสาวดี ส่วนพม่ามีกษัตริย์คือพระเจ้าฝรั่งมังค้อง หรืออีกพระนามหนึ่งคือพระเจ้ามนเทียนทอง มีราชธานีคือกรุงรัตนบุระอังวะ เวลาอ่านเรื่องราชาธิราชให้นักเรียนสังเกตชื่อตัวละคร ถ้าตัวละครใดมีคำนำหน้าว่าสมิง จะเป็นทหารเอกของฝ่ายมอญ แต่ถ้ามีคำนำหน้าว่ามัง จะเป็นฝ่ายพม่าค่ะ อังวะและหงสาวดีเป็นเมืองที่มีอยู่จริง โดยอังวะจะตั้งอยู่ทางตอนเหนือ ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในอาณาเขตเมืองมันดาเลย์ ส่วนหงสาวดี ปัจจุบันคือเมืองพะโค ตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางใต้ของประเทศพม่า เรื่องราวในราชาธิราชจะแบ่งได้เป็น3ช่วง ช่วงที่1 คือกำเนิดมกโท ปฐมกษัตริย์มอญ บรรพบุรุษของพระเจ้าราชาธิราช มกโทเดิมเป็นพ่อค้าชาวมอญ เดินทางค้าขายระหว่างมอตมะกับสุโขทัย ต่อมาได้รับราชการกับสมเด็จพระร่วงเจ้าจนมีความเจริญก้าวหน้า จากนั้นจึงกลับมาที่มอตมะ ตั้งตนเป็นกษัตริย์ มีพระนามว่าพระเจ้าฟ้ารั่ว ตอนที่2จะกล่าวถึงพระราชประวัติของพระเจ้าราชาธิราช และการทำสงครามระหว่างมอญกับพม่า โดยราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาที่เรากำลังจะเรียนนี้ก็อยู่ในช่วงตอนที่2เช่นกัน ตอนที่3เป็นเหตุการณ์ในช่วงหลังสมัยของพระเจ้าราชาธิราช กล่าวถึงตะละนางพระยาท้าวและพระมหาปิฎกธรค่ะ ในครั้งหน้าเราจะเริ่มศึกษาเนื้อเรื่องย่อของราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา ให้นักเรียนไปอ่านเนื้อหาของเรื่องมาก่อน แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ